ของประเทศครับ เพราะอะไร เพราะคนรวย ได้ตังมาเข้าเอาข้าวธนาคาร แต่คนจน
พอมาเจอของเราหัวหน้ายงยุทธล้วง ไม่ต้องควานมากครับพี่น้องทั้งประเทศ นี่คุณยังไม่รู้เลยคุณนะ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะจะจับเบอร์อีกทีครั้งสุดท้ายจนคนตายรวม91ศพเกิดวันที่19พฤษภาคมที่ร่วมทางกับพันธมิตรแล้วก็ขับไล่นายกทักษิณจนมีการยึดอำนาจวันที่ พี่น้องที่เคารพครับ และความที่หาเสียงที่ไหนเนี่ย ตกใจหวาดระแวงเห็นสีแดงๆไม่ได้ตกใจ อภิสิทธิ์ตกใจอภิสิทธิ์ตกใจเราก็พยายามฝากพี่น้องว่าอย่าไปยุ่งกับเขาเลยหน้าที่ในการไล่อภิสิทธิ์ นึกว่าเสื้อแดงแฝงตัวไว้ในไฟจราจร ไอ้แดงวุฒิภาวะแบบเด็กๆประชดผมจำได้ว่าคุณอภิสิทธิ์เคยสวมหมวกถุงยางอนามัยป้องกันไว้แล้วครับ ป้องกันแล้ว ผมฟังอยู่ผมก็บอกว่า พี่น้องที่เคารพครับนายสุเทพเทือกสุบรรณ เลขปากกล้าขาสั่น บอกว่าตอนที่พูดเนี่ยยังไม่ได้เป็นผู้ต่างกันต่างวาระวันนี้เมื่อเที่ยงเพิ่งพูดกับนักข่าวอีกบอกว่าเพื่อไทยชนะ ประชาธิปัตย์แพ้แต่ เอาถ้าเป็นแบบนั้น แล้วถึงวันนั้นใครไม่ให้เป็นรัฐไปเลือกกันให้หมดเนี่ย แล้วพอเราชนะ ของ เที่ยวนี้ เอาให้